หลังจากที่คราวที่แล้วทำการขายรถไปเราก็ต้องหารถใหม่มาทดแทนวันนี้เราบอกได้เลยว่ารถใหม่ของเรานั้นน่ารักสดใสและสีเนี่ยสั่งทำพิเศษไม่เหมือนใครแน่นอนจะเป็นรุ่นไหนนั้นวันนี้จะพาไปชมกันเลยสวัสดีเพื่อนช่องนดุจด้วยนะคะวันนี้เรานี่โอ้โหนี่ใช้กล้องมือถือถ่ายนะบ้าหรือเปล่ากล้องมันจะสวยปานนี้นะคะ เราเนี่ยวันนี้นะหลังจากที่คุณผู้ชมได้ดูเทปที่แล้วไปว่าเราเนี่ยได้ทำการขายน้องรถเบนซ์ไปเรียบร้อยจริงๆรถเบนซ์นี่ขับดีมากนะแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่ได้ขับรถยุโรปสักครั้งหนึ่งคุณแม่เคยคิดไหมว่าในวัยเด็กเราจะได้ขับรถยุโรปสักครั้งหนึ่ง
ไม่เคยคิดเลยค่ะ
แต่จริงๆอ่ะเราพูดตรงๆนะปกติที่เราทำคลิปเพราะเราเสียดายเพราะว่ารู้สึกว่าเราขับมาปีกว่าแต่จริงๆแล้วอ่ะเชื่อไหมว่าแทบไม่มีคนรู้แล้วว่าเราขับรถเบนซ์เพราะว่าเราอ่ะ ไม่ขายเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่แต่ว่า เราคิดว่ามันเก็บไว้เป็นความทรงจำมันก็ดีว่าครั้งนึงเราเคยขับเดี๋ยวมันจะจำไม่ได้ไงก็เลยทำคลิปที่แล้วออกมาดังนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะต้องไปเอารถคันใหม่ ซึ่งเป็นรถญี่ปุ่นซึ่งคุณก็คงจะเห็นจากหน้าปกแล้วแหละว่ามันคือรุ่นอะไรมันคือ Suzuki Swift แต่ว่าที่มันพิเศษคือเราสั่งทำสีมาพิเศษและสวยงามมากใช่ไหมคุณแม่
สวยมาก
เขาบอกว่าอะไรนะแม่สีนี้
เขาบอกว่าสีนี้ตั้งแต่ทำรถมารุ่นที่ทำสีได้เนี่ย ไม่มีสีไหนสวยเท่ารถคันนี้เลย
เนี่ยเขาเรียกว่า เซนส์ในการเลือกสีของเราแต่ว่าความสวยแต่ละคนมันไม่เท่ากันบางคนจะบอกว่าไอ้นั่นสวยไอ้นี่ไม่สวยก็ได้ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันจะสวยขนาดไหนในของจริงแล้วเราอาจจะขับรถคันนี้ไปเลยก็ได้เทสลาเลิกแล้วไม่เอาละอย่างนี้เลยก็ <laughs> ไปดูกันดีกว่านะคะว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหน ขออนุญาตพากย์เสียงทับนะคะเพราะว่าเสียงมันก้องๆเพราะเราใช้กล้องมือถือเนาะตอนนี้เราก็มาถึงศูนย์เรียบร้อยแล้วเราเพิ่งรู้ว่ารถซูซูกิเนี่ยจริงแล้วเป็นรถที่ราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะคะแล้วก็มาถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาถึงก็จะมาแบบบอกเลยว่าอาจจะมีเช็คระยะที่ระยะเท่านี้โปรโมชั่นเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ซึ่งพี่ๆที่นี่ดูแลดีมากๆนะคะไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่าก็จะแจ้งให้ทราบว่ามันคือ Suzuki Indy บางหว่าอยู่ตรง BTS บางหว่าเลยอยู่ตรงข้างกับร้านขาหมูจอสอร้อยที่โด่งดังนั่นแหละคือบริการก็เราว่าโอเคนะโอเคเลยแล้วก็เป็นร้านที่เราเนี่ยไปค้นหาข้อมูลว่าทำ Suzuki Swift ในสีที่แบบแปลกๆได้นั่นเองนะ สำหรับคันนี้เนี่ยเราคิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะคะสำหรับ Celiio นะคะ Japan Style นั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยเราบอกได้เลยว่าเราเห็นก่อนแล้วเรารู้สึกว่าว่ะมันน่ารักเนาะแล้วรถซูซูกิเป็นรถที่แต่งสีออกมาแล้วเนี่ยมันดูน่ารักจริงๆนะและโทนนี้คือดีมากๆนะคะเป็นโทนขาวตัดกับฟ้าแล้วเห็นไหมว่าเล่นขอบดำๆมันดูอนิเมะมากๆมันดูญี่ปุ่นมากๆเลยอ่ะซึ่งเป็นแบรนด์ที่ทำรถออกมาได้ถูกจริตเรามากๆน่ารักเลยแหละเนี่ยเห็นไหมดูดีมากๆนะคะส่วนภาษาญี่ปุ่นที่อยู่ตรงกระโปรงรถเนี่ยอ่านว่า Suzuki Indy นะคะโอเคนี่เดี๋ยวรอเขาติดล้อเรโทรเข้าไปแล้วก็ข้างบนเป็นตะแกรงรถแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถของเรานั่นเองนะคะที่สั่งทำสีมาโดยสีเนี่ยจะเป็นการทำสีนะคะโดยตัวรถเนี่ยเลือกรถมาพื้นฐานเนี่ยเป็นสีเทาเข้มนั่นเองแล้วก็ทำสีฟ้าทับลงไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเลือกสีอ่อนกว่านี้เนี่ยมันอาจจะได้สีที่ตรงใจเรามากกว่านี้นิดนึงนะคะแต่อันนี้มันจะหมองไปนิดนึงเพราะว่าตัวพื้นตัวรถตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นสีเทาๆนั่นเองนะคะส่วนล้อแม็กเนี่ยจริงๆต้องเป็นล้อแม็กแบบนี้นะคะเป็นล้อแม็กแบบแนวเรโทรประมาณนี้เลยเพียงแต่ว่ามันยังมาไม่ทันนะคะเขาบอกว่าเดือนหน้าเข้าไปเปลี่ยนได้อันนี้จะเป็นรถคันแรกที่เราเห็นเลยนะคะก็คือเป็นสไตล์แบบเรโทรเหมือนกันก็คือเป็นสีออกครีมครีมตัดกับสีน้ำตาลดูดีมากๆนะคะก็ดูเหมือนรถแข่งคล้ายๆกับรถเฮอร์บี้สมัยก่อนที่เรารู้จักเลยนะคะแล้วก็นี่คือ Suzuki Swift ตัวที่เราซื้อนั่นเองค่ะ มาถึงเนี่ยคุณแม่ก็ขึ้นรถเราก่อนนะคะเป็นคนแรกเลยเราไปฟังกันดีกว่าว่าคุณแม่เนี่ยเขามีความเชื่ออะไรว่าทำไมเขาถึงจะต้องขึ้นรถคนแรกแล้วเขาขึ้นไปทำอะไรไปฟังมาม่าพูดกันดีกว่าไปอ๋อก็คือเป็นเริ่มไม่ใช่จริงๆตอนที่เราขับเบนซ์คุณแม่ก็เป็นคนขับออกคนแรกเหมือนกันนะ
ค่ะ ที่จริงอ่ะรถเนี่ยใครเจิมน่ะคนที่ดีที่สุดคือแม่ แม่คือทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วถ้ามีพ่อกับแม่อันไหนจะดีกว่า
ก็ยังไงก็ได้แต่บังเอิญเราไม่มีพ่อเรามีแต่แม่ก็แม่ก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่
<laughs> โอเคโอเค
ฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยเป็นคนที่เจิม
อ่า
แล้วก็ดีทุกอย่างดีทุกอย่าง
โอเค
เฮงๆรวยๆ
โอเคค่ะ
ปัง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 
รวย ก็ในที่สุดนะคะคุณแม่ก็เป็นคนแรกที่ขับรถนั่นเองอันนี้เอามาดูข้างนอกจะเห็นว่าสีเนี่ยสวยกว่าตอนที่อยู่ในตรงที่ส่งรถมากๆสีออกมาได้ค่อนข้างตรงใจเราจริงๆมันเข้มไปนิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าในตัวของสีพื้นตัวเดิมเนี่ยมันเป็นสีออกเทาๆนะมันก็เลยทำให้สีมันอาจจะดูผิดเพี้ยนไปจากที่เราต้องการเล็กน้อยนะคะเล็กน้อยส่วนสีชมพูที่เราเห็นกันเนี่ยจะเป็นการ wrap สติกเกอร์นะคะจะไม่ใช่การทาสีแต่อย่างใดดังนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้หมดซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะมีคำแบบภาษาญี่ปุ่นหรืออะไรเนี่ยไปเขียนลงนิดนึงนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันทำให้ดูญี่ปุ่นขึ้นอีกเยอะเลยแล้วก็ตัวรถเนี่ยค่อนข้างกระทัดรัดเดี๋ยวในช่วงต่อไปเราจะเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องเป็น Suzuki Swift ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ขับออกถนนอย่างเป็นทางการแล้วนะสิ่งแรกที่เรารู้สึกเลยคือเอาตรงๆเรา ก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันขับไม่ดีนะเรารู้สึกว่ามันขับดีอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะพวงมาลัยเนี่ยเบามากอันนี้คือสิ่งที่เราค่อนข้างชอบเพราะว่า พอพวงมาลัยมันเบาเนี่ยมันรู้สึกว่า กำลังขับรถเล็กๆอยู่อะไม่รู้นะอันนี้เรารีวิวคนไม่มีความรู้นะ แต่มันเบาอะแต่อย่างที่เราบอกเลยว่าเรื่องเบรกเนี่ยรู้สึกว่าตัวคันเบรกอะเขาเรียกไม่รู้ว่าแป้นเบรกอะมันจะยกสูงมากกว่ารถยุโรปที่เราขับนิดนึงทำให้การกะระยะเบรกอย่างเมื่อกี้การกะระยะเบรกเนี่ยเรารู้สึกว่าเราต้องเหยียบลงไปลึกกว่านิดนึงเหมือนกันนะที่สำคัญคือแอร์เย็นมากอันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่เนื่องจากว่าเราขับรถใหม่เนี่ยเรายังงงไอ้ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ซึ่งเราเชื่อว่าทุกคนที่ขับรถแบบ ที่เป็นรถยุโรปมาก่อนอ่ะจะงงๆไอ้ไฟเลี้ยวหน่อยแต่แป๊บเดียวเราก็ชินได้นะคะสิ่งที่ รู้สึกว่าชอบอย่างหนึ่งคืออัตราเร่ง เราเคยเรียนขับรถมาแล้วเราขับอีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะที่เป็นอีโคคาร์แบบ ราคาประมาณเนี้ย แล้วมันเหยียบไม่ไปเหยียบแบบเหยียบมิดแบบแป้นก็ไม่ไปแต่คราวนี้เหยียบแล้วมันไปเลย นะถือว่า ค่อนข้างจะรู้สึกดีกว่าที่คิดไว้แต่ด้วยราคาของเขาเนี่ยคือซูซูกิมันเป็นรถที่ราคาไม่แพงเนาะดังนั้นเวลาที่เราขับไปหรืออะไรเงี้ยเรากลับรู้สึกว่า เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะ smooth เท่านี้เรารู้สึกว่ามัน smooth กว่าที่คิดเหมือนกันนะคะส่วนเรื่องความคงทนยังตอบไม่ได้เพราะว่าเพิ่งออกมาเมื่อกี้ นะคะเราตอบไม่ได้จริงๆแต่รู้ว่า Suzuki เป็นรถที่มีอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยเยอะมากๆนะแบบเยอะเลยอ่ะแล้วรู้สึกว่าถ้าเราต้องการความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครหรือว่าต้องการที่จะแบบเหมือนกับแสดงความเป็นคุณออกมาอะไรเงี้ย Suzuki Swift คือแบบเป็นรถที่เหมาะกับคนที่ชอบแต่งชอบอิสระแล้วก็ชอบหา character มากๆรุ่นหนึ่งแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็แอบรู้ว่าหลายๆยี่ห้อก็จะมีรถแต่งของเขาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นๆก็ตามแต่ว่าตัว Suzuki ตัวเนี้ยเรารู้สึกว่ามันน่ารักทรงมันญี่ปุ่นแบบจริงๆแล้วก็ cute ๆน่ารักพอไปทำอะไรที่มันดูน่ารักแล้วเนี่ยมันดูเข้ากันพิเศษเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงแล้วกันนะตอนถึงบ้านเดี๋ยวลองขับนิดนึงแล้วเดี๋ยวไปรีวิวตอนถึงบ้านอีกแล้วกันค่ะ อันนี้เพิ่มเติมให้นะคะหลังจากที่เราเนี่ยซื้อมาแล้วก็เพิ่งจะได้มาทำเทปนี้นะคะก็ได้มีประสบการณ์เพิ่มเติมก็คือตัวอัตราเร่งเนี่ยก็คือถ้า0ถึง60เนี่ยจะค่อนข้างแบบอืดนิดนึงมันจะอืดนิดนึงพอทะลุ60ไปแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างไหลแล้วก็เร็วมากๆแล้วก็แอบไม่คิดเหมือนกันนะว่ารถที่มีเครื่องที่ประมาณเนี้ยเล็กๆประมาณเนี้ยแบบอีโคคาร์เนี่ยจะเหยียบค่อนข้างสนุกเหมือนกันเพราะเราขับรถตัวเครื่อง 2,000 มาก่อนอันนี้มันพุ่งกว่าอยู่แล้วแต่ตัวเนี้ยนะคะเครื่อง 1,200 ก็จริงแต่ว่าพอมันเลย60ไปแล้วมันเหยียบสนุกดีนะเพราะนั้นเราขับรถไปที่สมุทรปราการแล้วก็ขับกลับมาเนี่ยก็ดีมากพวงมาลัยเบาขับคล่องตัวแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยถ้าเกิน60ไปแล้วเนี่ยเหยียบสนุกมากตัวรถเกาะถนนใช้ได้นะคะแต่ว่ามันก็ยังมีความแบบตามวัสดุนิดนึงแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้แย่อะไรเลยนะก็ถือว่าเป็นรถญี่ปุ่นคันแรกของเราที่ขับออกมาแล้วค่อนข้างชอบค่ะ สรุปนะคะรถที่เราซื้อนั่นก็คือ Suzuki Swift GL 2021 นะคะถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Plus เนี่ยมันจะมีตัว skirt นะคะตรงข้างล่างมาให้ด้วยซึ่งมันเป็นสีดำเนาะมันทำให้เราเนี่ยแต่งแล้วอาจจะไม่เข้ากับรถคันนี้ก็เลยเลือกรุ่นธรรมดามาค่ะในราคา 557,000 บาทค่ะอันนี้เนี่ยเปิดออกมาจะเห็นว่ามีความสวยงามนะคะแล้วก็นี่คือที่เปิดของประตูด้านหลังเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะคะเราเลือกใช้ตัวสีน้ำเงินที่เป็นเบอร์ที่เราเนี่ยให้ไปแล้วก็ศูนย์เนี่ยเขาก็ไปทำสีมาแล้วก็เทียบมาให้เรานะคะด้านหน้านะคะจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะฮาโลเจนมันคือไฟแบบสีส้มๆอ่ะเอาตรงก็ต่างจากไฟ LED ที่เราเคยใช้มาค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะมีไฟตัดหมอกให้กับเรานะคะ คราวนี้เรามาเจาะลึกกันในเรื่องที่เราได้ลองขับดูนะฮะสำหรับเครื่องของรุ่นนี้เนี่ยมันจะใช้เครื่องที่ชื่อว่า Dual Jet นะคะซึ่งเป็นเทคโนโลยีของ Suzuki เลยนั่นเองสำหรับ Dual Jet เนี่ยมันคือการใช้หัวฉีด 2 ชุดนะคะตอน 1 ลูกสูบเนี่ยทำให้การเผาไหม้พลังงานเนี่ยเขาบอกว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้เครื่องแค่ 1.2 เนี่ยแต่ว่าขับได้ดีมากนะคะเร่งได้นะคะผ่อนได้อะไรแบบนี้ สิ่งที่เราไม่ชอบที่สุดเลยตั้งแต่เราขับรถคันนี้มาก็คือในเรื่องของลำโพงนะคะของตัวเครื่องเสียงนั่นแหละในรถที่ต้องบอกเลยว่า เข้าขั้นโคม่ามาก เราไม่รู้นะว่ารถคันอื่นมันจะเป็นประมาณไหนแต่เราว่ารถคันนี้เครื่องเสียงค่อนข้างจะไม่ดีเอาซะเลยนะฮะถือว่าค่อนข้างแย่เลยแหละ แล้วก็ในตัวของการเก็บเสียงเนี่ยเราคิดว่าเก็บได้ในระดับปานกลางยังคงมีเสียงลมอยู่ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มากจนเกินไปนะคะเหมือนกับรถรุ่นเก่าๆเพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็มีการปรับปรุงในเรื่องพวกนี้มา แต่ไม่สามารถปฏิเสธได้จริงๆว่าเสียงลำโพงในตัวเครื่องเนี่ยในตัวรถเนี่ยโอ้โห แย่เลยอะถือว่าค่อนข้างแย่เลยทีเดียวนะคะ อีกทั้งตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะถามว่ามีจุดอะไรพิจารณาอีกก็คือตัวนี้เนี่ยนะคะในการขับขี่ต่างๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีความ กระเทือนนะคะของตัวรถเนี่ยเวลามันมีการแบบ เข้าสู่ความขรุขระอะไรเงี้ยค่อนข้างจะ กระทบกระเทือนมาถึงตัวคนขับหรือว่าคนนั่งเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวรถเนี่ยสัมผัสได้เลยแหละว่ามีน้ำหนักเบา เพราะตัว Suzuki เนี่ยเขาก็ทำมาแล้วเขาก็บอกเลยว่าโครงสร้างเนี่ยจะเป็นแบบ Hardtech นั่นเองนะคะ Hardtech คืออะไร การใช้โครงสร้างตัวถังที่เขาบอกว่ามันจะเบาขึ้นประมาณ 15% ซึ่งแน่นอนว่ารถ Eco ไม่ควรแบกน้ำหนักเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าผลที่ได้คือเรารู้สึกเลยว่ารถมันเบามากๆพวงมาลัยก็เบา ตัวรถก็เบา เวลาเราขับไปสัก100ถึง120เนี่ยเราก็มีความกังวลว่าเอ๊ะมันจะบินไหมนะ มันจะหมุนมันจะโคลงเคลงไหมปรากฏว่าเออว่ะไม่เท่าไหร่นะคะไม่เท่าไหร่ ถามว่าแน่นๆเท่ากับรถคันใหญ่ๆไหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้น แต่ถามว่ามันโคลงเคลงจนน่าแบบกังวลใจหรือเปล่าเนี่ยเราคิดว่าไม่เป็นปัญหาเช่นกัน ส่วนเรื่องประหยัดน้ำมันนี่ก็ต้องบอกว่ายังทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเช่นกันนะคะ ตอนนี้เราวิ่งไปหลายร้อยโลแล้วแหละ แต่ว่าน้ำมันเนี่ยก็ลดไปประมาณเกือบๆครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า 1 ถังจะวิ่งได้เท่าไหร่ เพราะตอนนี้เนี่ยเราเป็นคนไม่ค่อยขับรถอะขนาดเบนซ์คันเก่าเรายังวิ่งแค่ 7,600 โลเองนะ ปีกว่านะเกือบปีครึ่งอะดังนั้นเราเป็นคนไม่ค่อยขับรถเท่าไหร่เดี๋ยวไงเดี๋ยวถ้าอนาคตนะคะขับได้เกินกว่านี้เราจะมารีวิวให้ฟังอีกรอบค่ะ ในส่วนสุดท้ายที่เราจะรีวิวกันแบบคร่าวๆนะคะ ก็คือในตัวของกล้องหลังที่เขาติดมาให้เนี่ย เราบอกได้เลยว่า มันไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ แล้วก็มันขยับได้ค่อนข้างง่าย คือมือไปโดนนิดโดนหน่อยเนี่ยมันก็เบี้ยวแล้ว แล้วก็ตัวจอภาพที่เขาแถมมาให้กับศูนย์นี้เนี่ย เราคิดว่ามันมีมุมมองจอที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เวลาที่เราถอยเนี่ยต้องบอกเลยว่าดูกล้องเนี่ยดูยากกว่าที่เราดูกระจกข้างซะอีกนะคะ แต่มันก็ต้องมีกล้องนะในมุมที่มันไม่เห็นมันยังต้องใช้กล้องอยู่ แต่ถามว่า คือตัวคุณภาพกล้องกับจอภาพ Android ที่แถมมาให้เป็นยังไงบ้าง เราว่าคุณภาพปานกลางก็แล้วกัน คือพอใช้ได้ แต่ว่าคุณอาจจะต้องไปปรับเปลี่ยนเพิ่มเติม ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ที่มันดีกว่านี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสรุปการพรีวิวแล้วกันนะ แบบ Suzuki Swift นะคะ รุ่น GL 2021 นั่นเอง โดยรวมๆกับราคา 557,000 เราก็พอใจนะ เราบอกว่าเราพอใจค่อนข้างชอบมากๆ ที่สำคัญเราคิดว่าถ้าใครอยากได้รถน่ารักน่ารักแล้วเราก็ Suzuki น่าจะเป็นคำตอบที่ดีมากๆค่ะ และเราเองก็รู้สึกว่าเริ่มชอบแบรนด์นี้ขึ้นมามากๆแล้วค่ะ เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยสำหรับวันนี้ลาฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมิค่ะ